Youpik Affiliate Plan นะครับ ในการรับรายได้จาก Youpik นะครับ มีขั้นตอน สาม ขั้นตอนง่ายๆ ก็คือ ดาวน์โหลดแอป Youpik นะครับ และสมัครสมาชิก หลังจากนั้นในการรับรหัสนะครับ ลองซื้อสินค้า Youpik Choice เมื่อชำระเงินเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้รหัสสมาชิกในการแนะนำเพื่อนต่อทันทีเลย และจะมีรายได้หมด สี่ ข้อด้วยกัน ในข้อที่หนึ่งนะครับ รายได้จากการขายสินค้า จากที่ลูกค้านะครับ เข้ามาซื้อสินค้า Youpik ผ่านลิงก์นะครับ ถ้าเกิดโหลดแอปขึ้นมานะครับ จะกลายเป็นแฟนหรือลูกค้าประจำที่จะสามารถเซฟข้อมูลการจัดส่งสินค้าการชำระเงินได้ เพื่อความสะดวกในครั้งต่อไปที่จะซื้อของนะครับ และเมื่อแฟนนะครับซื้อสินค้า Youpik Choice จะอัปเกรดเป็น Youpiker ที่จะสามารถรับรายได้ได้ จากการแนะนำสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับที่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนะครับการแนะนำแฟนเข้ามานะครับที่เป็นลูกค้าประจำเราจะได้รับรายได้ทุกการสั่งซื้อของสมาชิกที่สมัครผ่านรหัสนะครับ และข้อที่สองนะครับรายได้จากการขยายทีม เมื่อเราแนะนำเพื่อนเข้ามานะครับ และเพื่อนเนี่ยสั่งซื้อสินค้า Youpik Choice คิดตัวอย่างนะครับจากสินค้า Youpik Choice ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะได้ค่าแนะนำนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท และเพื่อนของเราไปแนะนำเพื่อนต่อนะครับเป็น Youpiker ซื้อสินค้า Youpik Choice นะครับเขาจะได้ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง ตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับ ก็คือใครแนะนำที่เป็นลูกศรสีแดงครับ คือแนะนำตรงเขาก็จะได้ไป แต่เราสามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ ถ้าเราแนะนำคนที่สองนะครับ เราก็ได้ สองร้อยห้าสิบ บาทด้วย ตรงนี้สามารถแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนคนนะครับ และเมื่อเราแนะนำครบ ยี่สิบ คนนะครับ เราจะไม่ได้ ห้าพัน บาท พร้อมกับเลื่อนตำแหน่งนะครับ เป็น Super Youpiker ทันทีเลย ความแตกต่างของ Super Youpiker นะครับ ก็คือค่าคอมมิชชั่นในการแนะนำเพื่อน Youpiker ใหม่เข้ามานะครับ จะเพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น ห้าร้อย บาท มากถึง สอง เท่าเลย และไม่หมดแค่นั้น เมื่อ Youpiker ในทีมของท่านนะครับ แนะนำ Youpiker ใหม่เข้ามา ท่านจะได้ สองร้อยห้าสิบ บาท จากการแนะนำต่อของทีม Youpiker ด้วย แต่ถ้าเกิดคนไหนในทีมเป็น Super Youpiker เหมือนกัน คือตำแหน่งเท่ากันนะครับ จะได้ในส่วนของข้อบริหารทีมข้อถัดไปแทน รายได้ในข้อนี้นะครับ เรียกได้ว่าได้ไม่จำกัดจำนวนชั้นลึก และจะมีกี่ทีมก็ได้นะครับ รวมทุกคนเลยในสายงานของเราที่ Youpiker ของเราแนะนำเข้ามานะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน และเมื่อนะครับเรามีสมาชิกในทีมครบ ห้าร้อย คน โดยนับทั้งทีมเลย ไม่ว่าจะแนะนำเอง หรือสมาชิกในทีมของเราแนะนำต่อเข้ามานะครับ เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Ultimate Youpiker นะครับ ก็คือ Level สาม สูงสุดนะครับ ในข้อ Level สาม นะครับ เราจะได้ค่าแนะนำตรงนะครับ Youpiker ใหม่ที่ หกร้อย บาทนะครับ และถ้าเกิด Youpiker ของเรามีการแนะนำ Youpiker ใหม่เข้ามา เราจะได้เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเกิด Super ของเราแนะนำ Youpiker เข้ามานะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อย บาท และถ้าเกิด Ultimate ของเราแนะนำ Youpiker เข้ามานะครับ เราจะได้ได้ข้อที่สามครับ จากรายได้การบริหารทีม ในข้อบริหารทีมนะครับ ทุก Youpiker ใหม่ในทีมของ Super นะครับ เราจะได้ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนี้นะครับ ไม่ว่าสินค้าจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ ห้าสิบ บาทเสมอนะครับ รวมถึงในทีมของ Ultimate ด้วยนะครับ และข้อที่สี่นะครับ รายได้จากยอดขายสินค้า เมื่อเรานะครับแนะนำสินค้าให้กับสมาชิกใช่ไหมครับ ในข้อที่หนึ่งเราจะได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่หมดแค่นั้นนะครับสำหรับตำแหน่ง Super Youpiker นะครับ เมื่อสมาชิกในทีมของเราที่เป็น Youpiker เนี่ยแนะนำสินค้าได้ และได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ข้อที่หนึ่งของ Youpiker ทั้งทีมนะครับ จะถูกคิดเป็นโบนัสเพิ่มพิเศษให้นะครับสำหรับ Super Youpiker ด้วย ถ้าเกิดเรามีทีมของ Super Youpiker ที่ตำแหน่งชนกันนะครับ ที่มียอดขายเกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดด้วยเช่นกันครับ และ Ultimate Youpiker นะครับ เมื่อเรามีสมาชิก Youpiker นะครับ ที่มีรายได้ข้อที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นโบนัสพิเศษที่คิดเพิ่มให้เรานะครับ ในฝั่งของทีม Super Youpiker นะครับ เราจะได้ในข้อนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของข้อหนึ่งของ Youpiker ทั้งทีม และเมื่อเรามีทีม Ultimate ที่ตำแหน่งเท่ากับเรานะครับ เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสินค้าปกติของทั้งทีมเลย สินค้าที่ไม่ใช่ Youpik Choice เพราะว่า Youpik Choice ทุกท่านสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียว แต่หลังจากนั้นทุกท่านสามารถซื้อสินค้าราคาพิเศษใน Youpik และได้เงินคืน ทุกการสั่งซื้อทุกยอดสั่งซื้อนะครับ โดยยอดขายทั้งหมดที่รวมเข้ามาเนี่ย ก็จะคิดรายได้ให้กับท่าน ถ้าท่านแนะนำเอง แต่ถ้าเกิดทีมของท่านนะครับ มีการแนะนำสินค้าและเขาได้รายได้ ท่านก็จะได้รายได้ด้วย ถ้าเป็น Super Youpiker ท่านจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมทั้งหมดของทีมของท่าน ทุกรหัสทุกคนเลย แต่ถ้าท่านเป็น Ultimate Youpiker ท่านจะได้รายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากรายได้รวมของทั้งทีมของท่าน และนอกจากนี้นะครับ ยังได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของทั้งทีมที่ตำแหน่งเทียบเท่ากันกับเราด้วย เรียกได้ว่านะครับ ช่วยเพื่อนให้มีรายได้ ช่วยทีม ช่วยสมาชิกให้มีรายได้ ยิ่งช่วยคนได้มาก รายได้เราก็ยิ่งมากตามครับ เพราะรายได้ของ Youpik นะครับ คิดจากการที่สมาชิกในทีมมีรายได้ เราถึงจะมีรายได้มาก เป็นการช่วยกันและแบ่งปันรายได้ รวมพลังกันนะครับ ให้เกิดทีมที่แข็งแรงและทุกคนได้รายได้ร่วมกัน มาสร้างรายได้ร่วมกันนะครับ กับ Youpik นะครับ สวัสดีครับ